สรรหาไม่ดูnai phon สวัสดีครับ พบกับ nai phon คลิปนี้ก็มีความน่าสนใจเกี่ยวกับแรงงานต่างชาติ ข่าวช่วงนี้ก็จะเป็นแรงงานต่างชาติที่มาจาก ประเทศจีนนะครับ เขาก็จะในข่าวก็จะพูดว่าผีน้อยนะครับ ในความเข้าใจของnai phonผีน้อยก็คือ บุคคลต่างชาติ หรือว่า คนต่างด้าวนะครับ เข้ามาทำงานในประเทศไทย แต่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน แต่มีวีซ่าท่องเที่ยว นะมีวีซ่าท่องเที่ยวเข้าเมืองโดยถูกกฎหมายนะครับ เขาก็จะเรียกว่าผีน้อย คล้ายๆกับแรงงานไทยที่อยู่ประเทศเกาหลีใต้ประมาณนั้นนะครับ ข่าวก็จะบอกว่าเป็นผีน้อย นะอึ้งผีน้อยจีนทำงานที่ไทยได้ค่าแรง สองพันสองร้อย บาทต่อวัน โดยรวมแล้วไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับ รายละเอียดของข่าว ในคลิปนี้จะเป็นอย่างไร nai phonฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สุดอึ้ง ผีน้อยจีน คนงานก่อสร้างจีน แอบทำงานที่ไทย ได้ค่าแรงสูงถึง สองพันสองร้อย บาทต่อวัน โดนรวบแล้ว ตำรวจสน.ห้วยขวาง ตรวจพบชาวจีน ห้า คน มีหนังสือเดินทางถูกต้อง เป็นวีซ่านักท่องเที่ยว แต่ไม่มีเอกสาร ไม่มีใบอนุญาตทำงาน ตำรวจจึงเข้าจับกุม นำตัวส่ง พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะครับ ผีน้อยที่ว่าโดนรวบอยู่แถวห้วยขวางนะครับ ถิ่นเป็นถิ่นของชาวจีนนะห้วยขวางเนี่ย ค่าแรง สองพันสองร้อย บาทต่อวัน นะครับ ตำรวจสน.ห้วยขวางไปตรวจพบชาวจีน ห้า คนมีหนังสือเดินทางถูกต้องนะครับ เป็นวีซ่านักท่องเที่ยว แต่ไม่มีเอกสารใบอนุญาตทำงาน เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ห้วยขวาง ได้รับแจ้งเบาะแสจากพลเมืองดี ว่ามีบุคคลต่างด้าวแอบลักลอบเข้ามาทำงาน อยู่บริเวณสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการปรับปรุง โดยเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกา ร้อยตำรวจเอกพิพัฒน์ชื่นวารี รองสารวัตรปราบปราม สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวาง จ่าสิบตำรวจตรีเทียนชัยแก้วพิลา แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ ป้องกันและปราบปรามสน.ห้วยขวางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน จึงได้ทำการเข้าตรวจสอบ จากผลการตรวจสอบพบเป็นแรงงานชาวจีนจำนวนห้าคน กำลังทำงานโดยกำลังทุบอาคารเก่า ที่กำลังปรับปรุง จากการตรวจสอบทั้งหมดมีหนังสือเดินทาง และได้รับอนุญาตให้เข้าเมืองอย่างถูกกฎหมายด้วยวีซ่าประเภทนักท่องเที่ยว แต่ไม่มีเอกสารใบอนุญาตทำงานนะครับ ซึ่งทั้งห้าคนได้รับค่าแรงสูงถึงสี่ร้อยห้าสิบหยวน หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สองพันสองร้อย บาทต่อวันนะครับ โดยขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุม แรงงานจีนทั้งห้าคน กำลังทำงานก่อสร้างกันอย่างขมักเขม้นเลยนะครับกำลังทำงานกันอยู่ ไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไรเลยนะครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุม แจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต และนำตัวส่งพนักงานสอบสวนห้วยขวาง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป โดนรวบไปห้าคนนะครับช่วงนี้จะมีเยอะนะครับคนจีน นะครับเข้ามาโดยวีซ่านักท่องเที่ยว แต่มาทำงานผิดกฎหมายก็คือไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ